เมื่อพิจารณาข้อมูลการบูลลี่ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกว่าไซเบอร์บูลลี่ พบว่าในปี 2561 ประเทศอินเดียเป็นอันดับหนึ่ง และในปี 2563 คือประเทศญี่ปุ่น สำหรับการบูลลี่ในประเทศไทย ปี 2563 จากเครือข่ายครอบครัวพบว่าติดอันดับ 2 ของโลกรองจากประเทศญี่ปุ่น
ประเด็นที่พูดถึงอยู่กันเสมอนะครับสำหรับเรื่องการรังแกหรือว่าบูลลี่ จริงๆแล้วนะครับประเทศไทยของเราเองเนี่ยนะครับอาจจะมีสีสันมีความสนุกสนานแต่แน่นอนนะครับในการเล่นหรือการพูดบางอย่างนั้น อาจจะสนุกก็จริง แต่อาจจะเป็นการทำร้ายคนที่เราพูดถึงด้วยนะครับประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยสถานการณ์นี้ดูเหมือนจะบานปลายแล้วก็มากขึ้นนะครับจนตอนนี้ทำให้ประเทศไทยนั้นติดอันดับ 2 ของโลกของการบูลลี่แล้วครับ
มารู้จักกับการบูลลี่ก่อนอาจจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆ คืออะไรกันแน่ คือพฤติกรรมกลั่นแกล้งรังแกผู้อื่น โดยเฉพาะคนที่อ่อนแอกว่า พฤติกรรมการบูลลี่เกิดขึ้นมากมายในสังคมไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นในวงการบันเทิงหรือว่าคนทั่วไป การบูลลี่เป็นภัยเงียบของสังคมที่อาจจะทำให้หลายคนใช้ชีวิตต่อไปได้ยากลำบากด้วยนะครับ
กรมสุขภาพจิตครับได้เปิดเผยถึงผลวิจัยการใช้ความรุนแรงการข่มเหงรังแกหรือการบูลลี่เนี่ยว่าขณะนี้ประเทศไทยติดอันดับ 2 ของโลกรองจากประเทศญี่ปุ่นนะครับการบูลลี่นั้นอาจจะเป็นการใช้กำลังก็ได้การใช้ถ้อยคำทำร้ายจิตใจก็ได้หรือการใช้แรงกดดันทางสังคมก็นับว่าเป็นการบูลลี่ทั้งหมดครับ
ส่วนใหญ่มักเกิดกับกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับ ถูกรังแกจากเพื่อนๆในโรงเรียนหรือว่าคนในครอบครัวอย่างพี่น้องเองด้วยครับ
ไปดูเรื่องราวในโรงเรียนกันหน่อยครับที่ทำให้คุณแม่เนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าลูกสาวเนี่ยอายุ 13เห็นว่าถูกเพื่อนๆเนี่ยบูลลี่แล้วก็กลั่นแกล้งนะฮะกรีดสมุดเอาน้ำหมึกมาราดกระเป๋าจนเลอะ
อืม ค่ะ โอ้นี่ไง
โชว์หลักฐานแบบนี้ครับตอนนี้ลูกของคุณแม่คือ เหมือนกับมีอารมณ์แปรปรวนนะ คืออาละวาดปาข้าวของเหมือนกับเก็บกดแล้วก็เครียดมากอ่ะ
ค่ะ อืม
คุณแม่บอกว่า เตรียมจะต้องย้ายลูกไปโรงเรียนอื่นแล้วครับ
ทั้งนี้ทางอธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ระบุว่าเด็กที่รังแกกันมีตั้งแต่ระดับอนุบาลและที่น่าห่วงก็คือขณะนี้เนี่ยเด็กเข้าถึงสื่อโซเชียลได้ง่ายครับเด็กเรียนรู้ความรุนแรงจากทั้งในเกมและสื่อต่างๆไปใช้กับเพื่อนยังพบกับปัญหาใหม่นะครับก็คือการรังแกกันผ่านสื่อออนไลน์อย่างที่เห็นก็คือโพสต์
ครับ
Facebook กันนะแล้วก็วาจาเชื่อเฉือนกันว่าการบูลลี่กันใน Facebook เนี่ยทั้งการใช้ข้อความภาพหรือวิดีโอบนโลกอินเทอร์เน็ตอีกด้วยครับ
มีการไปลงพื้นที่ของเครือข่ายนักกฎหมายเพื่อเด็กและเยาวชนเพื่อสำรวจความคิดเห็นเรื่องบูลลี่กลั่นแกล้งความรุนแรงในสถานศึกษาในกลุ่มเด็กอายุ 10-15 ปีจากโรงเรียน 15 แห่งครับพบว่ากว่า91%เคยถูกบูลลี่นะครับส่วนวิธีที่ใช้บูลลี่มากที่สุดอย่างที่บอกไปว่าตบหัวร้อยละ 62.07 รองลงมาคือล้อบุพการี
ส่วนใหญ่ที่คนไทยใช้บูลลี่กันมากที่สุด เป็นเรื่องของรูปลักษณ์ เพศ ความคิด ทัศนคติ เช่น การใช้กำลังกลั่นแกล้ง ทำให้ผู้อื่นเกิดความรู้สึกอับอายในที่สาธารณะ การล้อ การเหน็บแนม การข่มขู่ รวมถึงการปล่อยข่าวลือทางวาจาและในโซเชียลมีเดียเป็นต้น ส่วนเด็กที่เป็นเหยื่อของการบูลลี่ จะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมเศร้า ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาทางการเรียน ไม่อยากไปโรงเรียนหรือขาดเรียนบ่อย รวมทั้งอาจรู้สึกโดดเดี่ยวและแยกตัวจากสังคม การกลั่นแกล้งบูลลี่มักจะนำไปสู่ปัญหาอื่น เช่น อาชญากรรมและกรรโชกทรัพย์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการไม่นิ่งนอนใจ และให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เร่งแก้ไขปัญหาก่อนที่จะบานปลาย โดยมอบหมายให้หน่วยงานต้นสังกัด วางแนวทางการป้องกันสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบหมายให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 เป็นแม่งานในการดำเนินการ
สืบเนื่องจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยศูนย์ความปลอดภัย
ได้แต่งตั้งคณะทำงานโครงการความปลอดภัยในสถานศึกษา
ได้มอบหมาย ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต
เพื่อป้องกันและแก้ไขการล้อกลั่นแกล้งรังแก
3ดำเนินการโครงการความปลอดภัยในสถานศึกษา
ดูหมิ่นเหยียดหยามผู้อื่น โดยเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีการประชุมคณะทำงาน เพื่อยกร่างจัดทำคู่มือแนวการปฏิบัติระดับสพฐ.ระดับสำนักงานเขต และระดับโรงเรียน ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ซึ่งการประชุมในวันนั้น ดร.ที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เดินทางไปมอบนโยบาย หลักการและข้อคิดการทำงาน ซึ่งคณะทำงานได้แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ ดังนี้ กลุ่มที่ 1 รวบรวมเนื้อหาจัดทำเป็นคู่มือ กลุ่มที่ 2 จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชัน กลุ่มที่ 3 จัดทำภาพยนตร์สั้น หลังจากการทำงานในระยะเวลาหนึ่ง เมื่อวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 เมษายน
ทำงานกันจริงจังมาก ผมก็อยากให้งานนี้เป็นงานที่ทำให้กระทรวงได้เห็นถึงผลงานของพวกเรา
คณะทำงานได้นัดหมายประชุมเพื่อปรับปรุงแก้ไข
เยาวชนจะเป็น
อันนี้ถือว่ามาพบปะทีมงานทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น แล้วก็เราคาดหวังว่า เราจะได้ กลวิธีแล้วก็แนวทางการทำงาน เราก็ได้ออกมาตรการผมออกมาตรการเพิ่มเติมไปแล้ว ซึ่งเป็นมาตรการที่ใช้ในการกำกับเชิงบริหารแล้วก็ การทำงานในมิติของความปลอดภัยเรื่องการรายงาน ที่เราทำวันนี้เราต้องการให้โรงเรียนสามารถดีเทคสถานการณ์เจอ เร็วและง่ายขึ้นแล้วจัดการเป็น เราจะไม่ปล่อยให้มันเกิดเหตุบานปลายเราอยากให้โรงเรียนเป็นดินแดนแห่งโอกาสของเด็กๆที่มาแล้วมีความสุขกับการใช้ชีวิตเป็นดีกรีที่มันควบคุมได้
โดยดร.ที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เดินทางไปให้กำลังใจคณะทำงาน และรับฟังผลการดำเนินงานของแต่ละกลุ่ม พร้อมให้คำแนะนำปรับปรุงโครงการความปลอดภัยในสถานศึกษาให้มีคุณภาพสูงสุด
คู่มือของเราเป็นคู่มือที่อ่านเราเค่ะ
ส่วนที่1เนี่ยเราแบ่งออกเป็น 4 ตอนนะคะ ตอนที่ 1 จะเล่าให้ฟังถึงเรื่องของ ปัญหาแล้วก็สาเหตุของปัญหานะคะ ในเรื่องของการบูลลี่นะคะ
ที่3นะคะให้ชื่อบทว่า activity นะคะกิจกรรมนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะมาช่วยนะคะในเรื่องของการลดการบูลลี่ได้จริงหรือไม่
จึงได้หา case study ที่เหมาะสมให้ครอบคลุมทุกช่วงวัย
คือเขียนแบบไม่ใช่วิชาการ แต่แทรกความเป็นวิชาการไว้
อันนี้ก็น่าให้เขาดูด้วย
มีทั้งประเด็นแล้วก็วิธีการแก้ไขที่ผ่านมาแล้วถูกไหมฮะ ทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากมันมีไทม์ไลน์ ความหมายคือวันนี้ในเมื่อเราทำเสร็จ พอเราบุกเสร็จเรียบร้อย เราใช้ไประยะหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเปิดฟัง ความคิดเห็นที่มันย้อนกลับมา
เกียรติยศของสพฐ
ในส่วนของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ของกลุ่มที่3เนี่ยนะครับก็จะแบ่งงานออกเป็น 4 ส่วนด้วยกันนะครับของระดับมัธยมศึกษานะครับงานชิ้นที่ 2 ที่เรารับผิดชอบทำมาก็คือเรื่องของการทำอินโฟกราฟิกที่เป็นภาพนิ่งนะครับเพื่อใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ งานชิ้นที่3นะก็เป็นงานของส่วนของอินโฟ กราฟิก motion นะครับก็เป็นภาพเรื่องของการทำอินโฟกราฟิก motion ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างที่อยู่หน้าจอตรงนั้นนะครับแล้วก็งานชิ้นที่4นะครับเป็นเรื่องของระบบรายงานในรูปของ แอปพลิเคชันรายงานข้อมูลการบูลลี่นะครับซึ่งเป็นงานของกลุ่มที่แยกมาทำในส่วนนี้นะครับ
ชุดนี้ทำเนี่ย <coughs> มันจะออกมาเป็นสื่อประกอบเล่มนั้นด้วยเท่ากับ
ใช่ ใช่ ใช่
อัตโนมัติถูกไหม
ใช่
สอง มันจะมี info ที่เคลื่อนไหวใช้ในการสื่อสารสาธารณะได้ด้วยเลย คือไม่ใช่เพียงแค่สื่ออย่างเดียว
ใช่
แต่เป็นแบบมัน stand alone มันได้ ในการสื่อสารนะไปเรื่อยๆ เมื่อกี้มัธยมยังไม่เห็นพูดว่ามี3ประเด็นอะไรบ้าง มัธยม เมื่อกี้ประถมคือล้อไม่เล่นใช่ไหมการหมิ่นเกียรติเหยียดหยาม การกลั่นแกล้งเกเรใช่ไหมแล้วมัธยมเป็นอะไรที่จะช่วยเนี่ย ปกมันต้องสื่อสารว่าผู้ใหญ่กำลังลงไปช่วยเด็ก รูปต้องสื่อสารว่าครูเนี่ยกำลังไปช่วยเด็กรู้ให้รู้ว่าสพฐกำลังทำงาน ครูเรากำลังทำงานเพื่อเด็กๆประมาณนี้
ระบบรายงานครับระบบรายงานข้อมูล นะครับตอนนี้จะมีสองรูปแบบคือผ่าน ตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับกับผ่านระบบไลน์นะครับโรงเรียนสามารถแจ้งได้เลยไม่ยุ่งยากครับ
ดูสรุปอันนี้หมดแล้วเนี่ยที่เราทำเนี่ยมัน practical หรือมันมีเชิงวิชาการจุดไหนบ้าง คือเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ไปนำเสนอทางเทคนิค เช่นหมอสังคมสงเคราะห์มาดูด้วยก็ได้อะไรก็ได้ แล้วก็ NGO ที่ทำงานสนามนี้ แล้วก็เชิญประชุมกลุ่มเล็กเอางานทั้งหมด
หากวันนี้ผู้บริหารสถานศึกษา คุณครู ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน ไม่ให้ความสนใจกับปัญหานี้ อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติ และนี่คือความตั้งใจจริงของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จะสร้างแนวทางในการป้องกันให้เด็กและเยาวชนของชาติ ได้รับความปลอดภัยจากการบูลลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุดมการณ์ของ BEC ประกาศศักดิ์ศรีสพทลือไกล